วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเพลง Screenplay Insane กันนะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมนะ Let's go.
Two, one, go.
โน้ตสุดยอดมาก โน้ตคู่เยอะมาก Oh my gosh. โอ้โห Insane สมชื่อเลยนะฮะ ยาก ยากจริง Screenplay Insane นะครับผม